โอเค ก็นี้กับคุณตั้นนะครับ คุณตั้นเขาก็เล่นเกม AVA อะไรก็ไม่แน่กันนะครับ นะฮะแม่งก็ใช้ขวานนะครับ ผมใช้ดาบใหญ่นะ แล้วผมซึ่งผมจะให้มันโหลดแอปที่ถ่ายลง YouTube skill มึงเอาลบออกไปหาเตี้ยมึงหรือ
ไม่
เอา skill ออกทำไมอ่ะ
ไม่เอา ค่าสองตัวนี่
อัพ skill ให้เปล่ากูอัพเป็นอยู่ skill แรงๆอ่ะเอาไหมสัส
ไม่เอา
ฮะ ถาม
แรงๆเหรอ
เออ เดี๋ยวกูเล่นด้วย เวลมันเวล13แบตมันเหลือเพียบเลยเชียโต้ แบตกูไม่รู้อ่ะ skill แป๊บเดียวมันก็ลองไอ้เฮียกินกาน่ะ เอามันเป็นอาชีพนักรบเออต้านมีคนอยากรู้อ่ะนักไปทำอาชีพที่ไหนอ่ะกลับฐานดิ กลับฐานไป ตั้งอาชีพอ่ะอันนั้น อย่าเข้าไปนั้นเลย F2 อย่าลืม ไอ้จุดสีน้ำเงินข้างบนไม่ใช่นะครับต้องดูตรงจุดที่เจ้าต้านเดินกำลังไป
นี่ไง
จุดเปลี่ยนอาชีพมันก็รู้อยู่แล้วล่ะเนาะใช่ไหม เพราะว่ามันก็เคยไปเปลี่ยนอาชีพรอบแรกมันเป็นนักปืนยิงไกล แล้วตอนนี้มันก็มาเป็นนักดาบนั่นเองนักรบนั่นแหละ
อืม
ผมก็เป็นนักรบอยู่ตอนนี้ โอเคนะกำลังโหลดอยู่นี่คือหน้าตาคนเล่นนะครับ
นะ
เนี่ย
<laughs>
กูไม่ให้ใครเห็นหน้าตากูครับกูว่าลึกลับ นี่ครับ
อ้าว
เนี่ยผมเป็นคนบรรยายมันเป็นคนเล่นอ่ะผมก็มี ผมเวล17เดี๋ยวผมให้แอปมันโหลด